สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gunnerขยี้ข่าวครับผม วันนี้ผมก็จะมาสรุปข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เริ่มแรกก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับที่ระบาดในศูนย์ฝึกซ้อมลอนดอนโคนี่นะครับทำให้อาร์เซนอลนะครับจะต้องเลื่อนโปรแกรมปรีซีซั่นของนักเตะในชุดเยาวชนครับ จากนั้นนะครับวันนี้ตลาดซื้อขายนักเตะของเราจัดหนักจัดเต็มครับ มีข่าวทั้งขาเข้าขาออกหลายคนฮะจากสื่ออย่างทางฟาบริซิโอ โรมาโนและสื่อชื่อดังอย่างทางเดอะเทเลกราฟครับผม ฟังกันจบแล้วถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม ไปที่เนื้อหาของข่าวกันเลยครับ เริ่มแรกนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดในศูนย์ลอนดอนโคนี่นะครับผม ในเนื้อหาของข่าวมีการระบุว่ามีนักเตะอาร์เซนอลจำนวนหนึ่งในชุดอายุไม่เกิน สิบแปด ปี และชุดไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ แต่ก็ยังมีการแพร่กระจายมากนัก นั่นส่งผลทำให้ทีมต้องเลื่อนการแข่งขันปรีซีซั่นของชุดนักเตะเยาวชน แต่ก็ตามครับก็ไม่ส่งผลกระทบต่อนักเตะชุดใหญ่นะครับผม เพราะว่ามิเกล อาร์เตต้าแล้วก็ลูกทีมเนี่ยเดินทางไปปรีซีซั่นที่ประเทศสกอตแลนด์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมา แล้วก็มีการอุ่นเครื่องกับสโมสรฮิเบอร์เนียนไปแล้วนะครับผมอาร์เซนอลมีการยืนยันว่าจะมีการทำความสะอาดครั้งใหญ่ที่สโมสรเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีการแพร่กระจายไปสู่ทีมชุดอื่นๆ ก็เรื่องไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากังวลเหมือนเดิมนะครับผม ยังไม่จางหายไปครับ แต่มาตรการของประเทศอังกฤษหรือต่างชาติเนี่ยน่าจะมีความเข้มข้นแล้วก็รัดกุมมากกว่าประเทศแถวนี้ครับผม จบจากข่าวโควิด สิบเก้า ที่ระบาดในศูนย์ลอนดอนโคนี่นะครับ มาดูข่าวเกี่ยวกับบูคาโญ่ ซาก้ากันบ้างครับผม ล่าสุดนะครับเจ้าหนูพริกขี้หนูของเราอย่างบูคาโญ่ ซาก้าก็ออกมาโพสต์จดหมายเปิดผนึกที่อธิบายถึงความรู้สึกของเขาหลังจากที่ตัวเนี่ยเป็นหนึ่งในสามนักเตะที่พลาดจุดโทษนัดชิงชนะเลิศนะครับ ในเนื้อหาของจดหมายนะครับผมก็จะหยิบยกประเด็นสำคัญออกมาพูดกันนะครับผม ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในทีมชาติอังกฤษ ซึ่งเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผม พวกเขาเป็นพี่น้อง และผมต้องขอบคุณทุกอย่างที่ได้เรียนรู้จากนักเตะเหล่านั้น และทีมงานทุกคนที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ ไม่มีคำพูดใดที่จะบอกทุกคนได้ว่ามันน่าผิดหวังมากๆแค่ไหน กับผลการแข่งขันและจุดโทษของผม ผมเชื่อจริงๆว่าเราชนะมันเพื่อทุกคน ผมขอโทษที่ผมไม่สามารถนำมันกลับมาที่บ้านให้ทุกคนได้ในปีนี้ แต่ผมขอสัญญาว่าเราจะทุ่มเททุกอย่างที่เรามีเพื่อให้แน่ใจว่าเจเนเรชันชุดนี้จะรู้สึกอย่างไรที่จะเป็นผู้ชนะ ปฏิกิริยาหลังจบเกมของผมบอกทุกอย่างไปหมดแล้ว ผมเจ็บปวดมากๆ รู้สึกทำให้ทุกคนและครอบครัวอังกฤษของเราต้องผิดหวัง แต่ผมสัญญาได้ว่าผมจะไม่ปล่อยให้ช่วงเวลาเหล่านั้น หรืออะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลบ ซึ่งผมได้รับมาในช่วงเวลานี้มาทำลายผมได้ สำหรับแคมเปญรณรงค์และจดหมายที่ส่งมาให้กำลังใจ อวยพรให้กับผม และครอบครัวมีความสุข ผมขอบคุณอย่างมาก นี่คือสิ่งที่ฟุตบอลควรจะเป็น passion ผู้คนจากทุกเชื้อชาติ ทุกเพศ ทุกศาสนา และภูมิหลังมารวมกันแชร์ความเพลิดเพลิน ไปกับความตื่นเต้นในเกมลูกหนัง นี่ก็เป็นข้อความสำคัญในจดหมายของบูคาโญ่ ซาก้าที่โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับ ก็ เห็นใจน้องครับ แล้วก็ ให้กำลังใจน้องกันต่อไปครับ การเหยียดเชื้อชาติ การเหยียดผิวมันก็มีมาอย่างยาวนานครับผม ตอนนี้ทาง เอ เอฟ เอ ทาง Premierleague ก็รณรงค์อย่างหนักนะครับ ในการลงโทษแบนคนที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีนะฮะ พวกนิสัยต่ำช้า พวกนิสัยชั่วๆฮะ ที่วิจารณ์นักเตะที่ทำผลงานได้ไม่ถูกใจนัก ก็วิจารณ์ก็ด่าเสียหายนะครับผม มีการเหยียดเชื้อชาติ เหยียดสีผิว ส่งสติกเกอร์รูปกล้วยรูปลิงไปให้นักเตะเหล่านั้นเนี่ย ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ทาง เอ เอฟ เอ และก็ทาง Premierleague จะต้องลงโทษ กลุ่มผู้คนเหล่านี้อย่างหนักครับผม จบจากข่าวของบูคาโญ่ ซาก้านะครับผม มาดูข่าวของเอมิล สมิธโรว์กันบ้างครับ ล่าสุดนะครับ แฟนๆก็จับภาพได้นะครับว่าเอมิล สมิธโรว์เนี่ยมีการถ่ายภาพร่วมกับแฟนๆนะฮะ มีการสังเกตตรงที่เบอร์เสื้อของเขานะครับผม ก็กลายเป็นว่าบรรดานักเตะดาวรุ่งของเราที่จะเป็นตัวความหวังในอนาคตเนี่ยได้รับหมายเลขเสื้อที่สำคัญของสโมสรไปนะครับผม อย่างบูคาโญ่ ซาก้าน้องเล็กของเราก็ได้เบอร์เจ็ดไปใช่ไหมครับ รายล่าสุดก็คือเอมิล สมิธโรว์ก็ได้เบอร์เสื้อหมายเลขสิบไป มันก็เป็นการตอกย้ำชัดเจนไปนะครับว่าสัญญาที่มีการพูดคุยกันระหว่างเอมิล สมิธโรว์กับทางอาร์เซนอลนั้นน่าจะไม่มีปัญหาครับผม ต่อสัญญาต่อแน่นอนครับ เหลือเพียงแค่การประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นเองครับผม โล่งใจกันได้ครับแฟนบอลอาร์เซนอลของเรา จบจากข่าวของเอมิล สมิธโรว์นะครับ มาดูข่าวตลาดซื้อขายนักเตะกันบ้างครับผม ล่าสุดนะครับ วิลเลียม ซาลิบาก็มีการโพสต์อินสตาแกรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับว่าได้ตกลงย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกมาร์เซยในรูปแบบการยืมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ นักเตะก็ใส่เสื้อเบอร์สองนะครับ ทีนี้นะครับทางอาร์เซนอลก็ออกมาอวยพรอย่างเป็นทางการนะครับ ผ่านเว็บไซต์สโมสรครับผม ในเนื้อหาของข่าวก็มีการระบุว่าพวกเราและวิลเลียมตัดสินใจร่วมกันว่ามันจะเป็นทางออกดีที่สุดสำหรับพัฒนาการของเขาหากมีการย้ายทีมออกไป วิลเลียมย้ายมาอยู่กับเราตั้งแต่อายุ สิบแปด ปี เขาเพิ่งอายุ ยี่สิบ ปีเท่านั้น เขากำลังพัฒนาอยู่ตลอดเวลา วิลเลียมเป็นนักเตะที่มีทักษะแข็งแกร่งโดยธรรมชาติ และซีซั่นต่อไปนั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาเอง และสโมสรอย่างทางโอลิมปิกมาร์เซย การที่ลงเล่นในลีกเอิง อีกหนึ่งซีซั่นถือเป็นเรื่องสำคัญสำหรับพัฒนาการของเขา แน่นอนว่าเราจะมีการติดต่อกับเขาตลอดเวลา และอวยพรขอให้เขาโชคดีที่ฝรั่งเศส นี่ก็เป็นการโพสต์อวยพรวิลเลียม ซาลิบาผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรอาร์เซนอลครับ ก็ขอให้โชคดีครับสำหรับฤดูกาลใหม่ ของวิลเลียม ซาลิบากับโอลิมปิกมาร์เซย การปล่อยวิลเลียม ซาลิบาออกไปนั้นแสดงว่าอาร์เซนอลนั้นต้องมั่นใจอย่างมากครับที่จะคว้าตัวนักเตะเซนเตอร์แบ็กอย่างทางเบนไวท์เข้ามาร่วมทีมนะครับผม ทีนี้นะครับมันก็มีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับทางเบนไวท์กันครับล่าสุดนะครับสกายสปอร์ตออกมาเปิดเผยว่าเบนไวท์เนี่ยต้องการย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลจริงๆจังๆนะครับผมแม้ว่านักเตะเนี่ยรักสโมสรไบรตันมากๆนะครับแล้วก็อยากจะอยู่กับไบรตันต่อไปแต่เขาก็มองว่าช่วงเวลานี้ในอาชีพการค้าแข่งของเขาเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่จะย้ายไปร่วมทีมที่ใหญ่กว่าเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพการค้าแข่งของเขานะครับผมการพูดคุยระหว่างสโมสรอาร์เซนอลและก็ไบรตันยังคงดำเนินการอยู่นะครับหลังจากที่ทีมอาร์เซนอลเคยยื่นข้อเสนอไปแล้วสองครั้งนะครับผมครั้งแรกสี่สิบล้านปอนด์ครั้งที่สอง สี่สิบเจ็ดล้านปอนด์ทางไบรตันก็ยังไม่ตอบตกลงนะฮะตอนนี้นะครับอาร์เซนอลก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับจะยื่นข้อเสนอครั้งที่สามให้สโมสรไบรตันพิจารณาปล่อยตัวเบนไวท์ให้มาสู่ทีมครับก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับสถานการณ์ของทางเบนไวท์ที่จะย้ายมาร่วมทีมอาร์เซนอลในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ครับอย่าเพิ่งเบื่อข่าวกันตรงนี้นะครับลุ้นกันต่อไปครับแฟนบอลอาร์เซนอลของเราจบจากข่าวของเบนไวท์นะครับมาดูข่าวเกี่ยวกับทางเฮกตอร์เบลินกันบ้างครับล่าสุดนะครับอาร์เซนอลก็เริ่มจะอ่อนข้อนะครับผมเพราะนักเตะเนี่ยอยากจะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานจริงๆอาร์เซนอลก็เลยบอกว่าโอเคอินเตอร์มิลานถ้าคุณไม่มีตังค์เนี่ยคุณยืมเฮกตอร์เบลินไปใช้งานหนึ่งปีก็ได้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในสัญญายืมตัวคุณต้องใส่ออปชั่นบังคับซื้อขาดนะครับผมการใส่ออปชั่นซื้อขาดมันก็มีสองกรณีใช่ไหมฮะก็หนึ่งก็คือบังคับไปเลยยังไงคุณก็ต้องซื้อฟอร์มนักเตะดีไม่ดียังไงคุณก็ต้องซื้อนะครับทีมผู้ซื้ออีกแบบนึงก็คือว่าจะซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้แค่มีเงื่อนไขในการใส่ออปชั่นซื้อขาดเพื่อระบุจำนวนค่าตัวเฉยๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่อาร์เซนอลทำถูกต้องนะฮะถ้านักเตะไม่มีใจก็ต้องปล่อยนักเตะคนนั้นออกจากทีมไปเพราะว่ามันก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับตัวนักเตะเองแล้วก็สโมสรแม่ครับผมจบจากข่าวของเฮกตอร์เบลินนะครับมาดูข่าวของทางกรานิต ชาก้ากันบ้างครับผมล่าสุดนะครับโรม่าก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าข้อเสนอที่จะซื้อตัวกรานิต ชาก้านั้นจะต้องไม่มากกว่าสิบแปดล้านยูโร ถ้ามากกว่านั้นก็คงไม่ซื้อนะครับผมก็เล่นแง่เล่นงอนกันอยู่นะฮะก็ไม่รู้ว่าทางอาร์เซนอลนั้นจะตัดสินใจยังไงนะครับในดีลของทางกรานิต ชาก้านักเตะอย่างทางกรานิต ชาก้าก็เป็นนักเตะที่อยากจะย้ายทีมเหมือนกันนะครับแต่ติดปัญหาตรงที่ว่าทีมผู้ซื้อเนี่ยมันให้เงินมาน้อยเกินไปนะครับผมนี่ก็คือการวางหมากผิดพลาดของทางโรม่าครับที่ไม่สามารถตกลงคว้านักเตะก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์ได้นะครับถ้านักเตะลงเล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆและฟอร์มการเล่นดีเนี่ยค่าตัวมันก็สูงไปอย่างเงี้ยครับผม ทำให้เกิดปัญหาคาราคาซังครับทีมผู้ขายอยากขายได้จำนวนนี้ทีมผู้ซื้ออยากซื้อจำนวนนี้มันก็ติดอยู่ตรงนี้ครับติดปัญหาตรงที่ว่าเรื่องเงินเรื่องเดียวครับ ติดตามกันต่อไปครับมหากาพย์การย้ายทีมของกรานิต ชาก้าจะจบลงอย่างไรครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้จบจากข่าวของกรานิต ชาก้านะครับมาดูข่าวมิดฟิลด์เชิงรับกันบ้างครับล่าสุดนะครับสื่ออย่างทางเทเลกราฟนะครับออกมารายงานข่าวว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจในการดึงตัว มิดฟิลด์เชิงรับจากสโมสรอาแซกอักมานะครับที่มีชื่อว่าเทิร์นคูฟไมเนอร์นะครับซึ่งเขาก็มีการระบุว่านักเตะเนี่ยเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลมาตั้งแต่ยังเด็กนะครับเอาอีกแล้วฮะที่จะดีแฟนบอลอาร์เซนอลตั้งแต่ยังเด็กเมื่อมาดู ค่าตัวของทางนักเตะจากทาง Transfer Market นะครับนักเตะอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดห้า ล้านยูโร ผลงานของนักเตะนะครับ ลงเล่นไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบสี่ เกม ยิงไปทั้งหมด สามสิบห้า ประตู ทำไป สิบสอง แอสซิสต์ แล้วก็โดนใบเหลืองไป สิบสาม ใบ มีโดนใบแดงนะครับ หนึ่ง ใบ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันครับ หากอาร์เซนอลสามารถปล่อยทางเอเนนี่ออกจากทีมไปได้ครับ แต่ล่าสุดนะครับ ในกรณีของทางเอเนนี่จะย้ายออกจากทีมไป ยังไม่มีสโมสรไหนนะครับ ให้ความสนใจจะดึงตัวเอเนนี่ไปร่วมทีมเลยนะครับผม ก็รอดูกันต่อไปครับ หากปล่อยเอเนนี่ไป ผมก็มองว่ามิดฟิลด์เชิงรับนั้นอาร์เซนอลอาจจะดึงมาร่วมทีมอีกสักหนึ่งคนครับ จบจากข่าวของนักเตะ วู อาร์ ยู นะครับ คุณเป็นใคร เรามาดูข่าวเกี่ยวกับทางแทมมี่กันบ้างครับ ล่าสุดนะครับ เดอะเทเลกราฟเขาออกมาเปิดเผยว่าอาร์เซนอลให้ความสนใจที่ดึงตัวแทมมี่ อับราฮัม ศูนย์หน้าตัวลืมของทางสโมสรเชลซี มาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ อย่างที่เราทราบกันดีครับเชลซีกำลังเฟ้นหานักเตะในตำแหน่งกองหน้าเข้ามาร่วมทีมอีกหนึ่งรายนะครับในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามที่จะคว้าตัวเอลิงเบลฮาแลนด์แต่ก็โดนทางสโมสรดอร์ทมุนด์ตอบปฏิเสธกลับมานะครับผม ค่าตัวของทางเทมมี่นั้นเชลซีมีการตั้งไว้ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งก็เป็นตัวเลขที่อาร์เซนอลก็ยังคงไม่มั่นใจว่าจะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้ามาร่วมทีมได้หรือเปล่า มันก็มีการขยายความนะครับว่าอาร์เซนอลอาจจะดึงตัวเทมมี่เข้ามาร่วมทีม หากในกรณีที่ว่าปล่อยนักเตะศูนย์หน้าอย่างทางอเล็กซองลาเซตแล้วก็เอดี้เกเทียไปในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเหมือนกันครับสำหรับแทมมี่ อับราฮัมนักเตะไม่ต้องปรับตัวแล้วก็ผมคิดว่าอาร์เซนอลสามารถขัดเกลานักเตะรายนี้ให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้นะครับผมกลายเป็นว่าตอนนี้นะครับถ้าอาร์เซนอลสามารถดึงตัวแทมมี่ อับราฮัมเข้ามาร่วมทีมได้ศูนย์หน้าของเราก็จะเป็นนักเตะดาวรุ่งเกือบทั้งนั้นเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทางบาโลกัน กาเบรียลมาเตลี่ แล้วก็แทมมี่ อับราฮัมครับ ก็จับตาดูให้ดีครับสื่อใหญ่อย่างทางเดอะเทเลกราฟเล่นข่าวตรงนี้ผมมองว่าน่าจะมีมูลความเป็นจริงอยู่นะฮะข่าวตรงนี้เชื่อถือได้ครับผมจบจากข่าวปืนสนใจแทมมี่ อับราฮัมกองหน้าจากทางเชลซีนะครับมาดูข่าวที่มีการรายงานจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่กันบ้างครับผมล่าสุดนะครับโรมาโน่ออกพูดถึงกรณีของทางวิลเลียนนะฮะเขาบอกว่าตั้งแต่สองเดือนที่แล้วเนี่ยการตัดสินใจที่จะย้ายทีมของทางวิลเลียนนั้นยังคงมีอยู่นะครับผมอาร์เซนอลกำลังเจรจาที่จะปล่อยตัววิลเลียนออกจากทีมไปเพียงแค่ตอนนี้รอข้อเสนอที่ดีสำหรับตัวนักเตะเท่านั้นเองเอเย่นของนักเตะตอนนี้นะครับกำลังวิ่งขาขวิดนะครับในการหาสโมสรซึ่งก็มีการระบุว่าน่าจะมีความชัดเจนขึ้นในสุดสัปดาห์หน้านะครับผมทางบอร์ดบริหารของทางอาร์เซนอลก็กำลังจับตามองสถานการณ์ตรงนี้อยู่ครับซึ่งการย้ายทีมของทางวิลเลียนนั้นผมก็มองว่าย้ายทีมแน่นอนนะครับหากมีสโมสรไหนให้ความสนใจที่ดึงตัวเขาไปร่วมทีมนะครับก่อนหน้านี้ก็มีสโมสรอย่างทางอินเตอร์ไมอามี่ใช่ไหมครับสโมสรของทางเฮียเบคแฮมอยากจะได้ตัววิลเลียนไปร่วมทีมแต่ตัววิลเลียนนั้นเรียกค่าเหนื่อยมากเกินไปนะครับดูกันต่อไปครับสถานการณ์ของทางวิลเลียนในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับที่ทางโรมาโน่รายงานก็คือข่าวของทางมานูเอลคาโลเตลลี่ครับผมล่าสุดเขามีการเปิดเผยว่ายูเวนตุสและก็สโมสรซูซาวโน่เนี่ยจะมีการพูดคุยดีลของทางโลคาเตลลี่ในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนี้โลคาเตลลี่อยากจะย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุสใจจะขาดนะครับผมอาร์เซนอลยังรอคอยโอกาสตรงนั้นอยู่นะครับมีการระบุว่าพวกเขาเนี่ย กำเงินสดไว้ในมือนะครับผมว่าจะสามารถปิดดีลโลคาเตลลี่ได้หรือเปล่ารอดูสถานการณ์ความชัดเจนระหว่างซูซานโรโดแล้วก็ยูเวนตุสนั้นจะสามารถปิดดีลนักเตะได้หรือเปล่าหากปิดดีลไม่ได้อาร์เซนอลก็พร้อมเสียบนะครับพร้อมจ่ายแล้วครับผมในราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์ก็ถือว่าอาร์เซนอลนะครับทุ่มทุนสร้างอย่างมากครับในการที่จะคว้าตัวนักเตะอย่างทางโลคาเตลลี่มาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ ในความคิดส่วนตัวผมมองว่าโอกาสคว้าตัวโลคาเตลลี่นั้นเป็นไปได้ค่อนข้างน้อยมากๆนะครับเพราะนักเตะไม่มีใจนะครับอยากจะย้ายไปยูเวนตุสยูเวนตุสก็กำลังพูดคุยอยู่ว่าอาจจะเป็นการยืมตัวหรือว่าใส่ออปชั่นซื้อขาดในอนาคตอย่างเงี้ยฮะอาร์เซนอลก็คงต้องหันไปมองหานักเตะรายอื่นนะครับอาร์เซนอลมีข่าวเชื่อมโยงว่าอยากจะดึงมาทดแทนการขาดหายไปของทางกรานิต ชาก้าหากชาก้าย้ายไปร่วมทีมโรม่าในตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นตรงนี้ก็ลองส่งคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และทั้งหมดนี้เป็นข่าวสารสโมสรอาร์เซนอลประจำวันนี้ครับผมถ้าเพื่อนๆที่ชอบเนื้อหาของข่าวนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เชียร์กันต่อไปครับ